ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ เรากับเขายังมีวาสนาที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหม เพื่อไปประกอบการตัดสินใจนะว่าคุณจะรอหรือว่าจะเดินหน้าต่อไปนะคะ ใครที่บังเอิญผ่านมาเจอเนี่ยจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ เป็นการทำนายแบบโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรง เลือกรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร พลังงานใบแรกเป็นความเงียบนะคะ ใบต่อมา แล้วก็มีความเงียบ มีความห่างไกลนะคะ มีความคิดถึง มีความรอคอยนะ ใต้สำรับเป็นเจ็ดไม้ บางกรณีนี่มีการปิดกั้นนะ นอกจากจะนิ่งเงียบแล้วบางกรณีคือบล็อกกันเลยนะคะ แต่บางกรณีไม่ได้บล็อก ก็คือเหมือนมีกำแพงกั้น กั้นใจกัน กั้นการพูดคุยกันนะ ในความรู้สึกในฝั่งของคุณในตอนนี้นะ แน่นอนนะคะว่าคุณน่ะยังคิดถึงเขา ยังแอบรอคอยนะ ยังอยากรู้ความเป็นไปของเขา และลึกๆแล้วในใจของคุณน่ะก็มีความหวัง มีความหวังว่าเรากับเขาอ่ะจะได้วนเวียนกลับมาหากันไหม หรือว่ามันจะต้องห่างกันไป แต่ลึกๆในใจของคุณน่ะ เหมือนมีเซนส์บางอย่างที่บอกคุณว่าเขายังไม่ไปไหนหรอก เขายังจะกลับมานะคะ ส่วนในฝั่งของเขานะคะ ช่วงนี้เขาก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องทำ สิ่งที่เขาสนใจ ถ้าเป็นวัยทำงานก็จะเป็นในเรื่องการงานต่างๆ ภารกิจหน้าที่ ความรับผิดชอบ แต่ถ้าเป็นวัยเรียนก็จะเป็นในเรื่องกิจกรรมนะคะ เรื่องการเรียน เรื่องกิจกรรมต่างๆ ถามว่า ในฝั่งของเขายังมีการคิดถึงคุณบ้างไหม เขาก็ยังมีการนึกถึงคุณอยู่ เพียงแต่ว่า คนที่คิดถึงมากกว่า คนที่แอบโหยหามากกว่า มันจะเป็นฝั่งของคุณ ฝั่งของเขาเขาก็คิดถึง แต่มันเป็นความรู้สึกคิดถึงนึกถึง ที่เขายังควบคุมอารมณ์ ควบคุมความอ่อนไหวในใจของเขาได้ ไม่ได้โหยหา สามารถที่จะดำเนินชีวิตยังไปโฟกัสสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของเขาได้เป็นอย่างดี การที่มีระยะห่างอ่ะ เขารู้สึกว่ามันดีต่อ มันดีต่อเราทั้งคู่นะคะ บางทีการที่อยู่ใกล้กันน่ะ มันก็เต็มไปด้วยปัญหา แล้วก็เรื่องราวที่ทำให้เรากับเขาต้องมีเรื่องทะเลาะกัน เอาชนะกัน ปะทะกันตลอดเวลา แต่พอห่างแบบนี้แล้ว แล้วอ่ะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่สงบ แล้วก็มันทำให้เขามี energy ไปโฟกัสในสิ่งอื่นๆได้ดีกว่านั่นเองนะ และใน ดวงชะตาของเรากับเขานะคะ ยังมีวาสนาต่อกันไหม หรือว่า จบกันไปแล้ว มาเช็คในเรื่องของ อ่า วาสนาที่ยังเกี่ยวข้องกันนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ไพ่ The World นะ มีไพ่ The World ไพ่ The Star ไพ่ Chariot เนี่ย พลังงานของคุณกับเขาอ่ะ มีมีความห่างไกล คือบางทีอาจจะเป็นคนคนไทยที่อยู่คนละภาคคนละจังหวัด หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ แล้วก็พลังงานเนี่ยจะสื่อไปในแง่ของคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์นะ การเดินทางไกลการต่างประเทศ แล้วก็ในเรื่องของความแตกต่างเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมด้วยนะ ถามว่าคุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันไหม ยังมีวาสนาต่อกันค่ะนะคะ ยังมีโอกาสที่คุณกับเขาอ่ะจะมีแนวโน้มได้วนเวียนกลับมาติดต่อพูดคุยกันนะคะ ในเบื้องต้นน่าจะมีการวนเวียนกลับมาในลักษณะช่องทางออนไลน์นะ เพราะไพ่เด่นๆเลยจะเป็นไพ่แปด อ่า เจ็ดถ้วย ไพ่ The Magician และไพ่ The World สาม ไพ่สามใบเนี้ยจะเป็นในเรื่อง อ่า แล้วก็ไพ่ Chariot ด้วย จะเป็นในเรื่องการติดต่อสื่อสารระยะไกลทางไกล การติดต่อสื่อสารผ่าน เอ่อ เครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์ทันสมัยนะคะ ดังนั้นเชื่อว่าการไพ่ที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารขึ้นมาเยอะมาก ยังมีโอกาสที่คุณกับเขาอ่ะจะได้วนเวียนกลับมาพูดคุยกันนะคะ เพียงแต่มันอาจจะต้องใช้เวลานาน ไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างที่คุณคาดหวังนะ แต่คุณก็สบายใจได้ว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี้ยมันมีช่องทางมากมายที่ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้คุยกัน แต่มันก็ยังมีการสอดส่องกันได้ ใครที่บล็อกกันไปก็ใช้อุปกรณ์ของคนอื่นๆมาส่อง แต่ถ้าใครที่ไม่ได้บล็อกอ่ะก็มีการส่องอยู่ส่องทางไกลส่องเงียบๆ ส่องแล้วก็ยังนึกถึงนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ take action อะไรเร็วๆนี้ เชื่อว่าความสัมพันธ์มันมีการวนเวียนแน่นอนนะ และถ้ามีการได้ติดต่อกลับมา จะเป็นฝ่ายเขาติดต่อกลับมาก่อนใช่หรือไม่ ขอสามใบนะคะ ไพ่สามถ้วยนะ ไพ่ The Star นะคะ แล้วก็ไพ่ The High Priestess ขอขยายไพ่ใบนี้สิ ใช่ค่ะ ฝั่งเขาจะเป็นคนที่ติดต่อกลับมาก่อนนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่เงียบ มีจดหมายอยู่ในมือ มีข้อความอยู่ในมือ และไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่นิ่งเงียบ และไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่บอกว่า เอ่อ มันมีระยะเวลาที่ยาวนาน ไพ่ The Star มันเป็นไพ่ที่บอกว่ามีโอกาสจะสำเร็จนะ ยิ่งไพ่สามถ้วยมันมีโอกาสได้กลับมาจอยกัน ได้กลับมาเจอหน้ากัน ปาร์ตี้สังสรรค์พบปะพูดคุยกันนะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยที่ขยายมาไพ่เงียบเนี่ย ไพ่ใบนี้คือคนเก่า คนเก่าด้วย รักต่างวัยด้วย มีการที่จะเข้ามาพูดคุยกัน มาปรับความเข้าใจกัน มาง้อ มาขอโอกาส และสิ่งที่เขาเก็บไว้ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีข้อความมากมายที่เขาอยากจะพูด ดังนั้นในฝั่งของเขาอ่ะจะมีการเตรียมการ วางแผนเพื่อจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อย เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่รีบเลย ไม่ได้กระตือรือร้นใดๆทั้งสิ้นที่จะพยายามเข้าหาคุณในเร็วๆนี้ อาจจะต้องการขอเวลาคิด ขอเวลาทบทวน ขอเวลาตัดสินใจให้ชัวร์ก่อนว่า เขาอยากที่จะกลับมาจริงไหม นะ เพราะพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะนิ่งมาก แต่ยังเห็นในเรื่องของการเตรียมการเตรียมข้อมูลของการที่อยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณอยู่นะ ยังไม่ได้ต้องการที่จะตัดขาด เพียงแต่เขารอเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้เขาอยากที่จะอยู่กับตัวเองก่อนนะ การที่เขาได้อยู่กับตัวเองในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอ่ะ มันเป็นเหมือนการชาร์จพลังงานชาร์จแบตให้เขานะคะ พลังงานจะมาตอนที่เขาสงบ และเขาก็เตรียมร้อยเรียงคำพูดต่างๆไว้หมดแล้วล่ะ เหลือแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ที่เขาอ่ะจะพร้อมส่งข้อความนั้นมาหาคุณนั่นเอง แต่ไพ่ใบนี้มาแน่นะ คนเก่าคนนี้ส่งข้อความมาหาคุณแน่ เพียงแต่ช่วงนี้คุณก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน ไปใช้ชีวิตของคุณไปตามปกติ เพราะว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะติดต่อกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ ภายในหนึ่งเดือนสองเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่นะคะ และการติดต่อกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์เรากับเขาจะดีกว่าเดิมไหม ราชินีเหรียญ อัศวินถ้วย ไพ่เดอะฟูล ราชินีถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำความเข้าใจ พลังงานของอัศวินถ้วยกับเดอะฟูลเนี่ย เขาเป็นพวกศิลปิน ทำอะไรตามอารมณ์ ทำอะไรตามความรู้สึก ถ้าบทเขาจะรัก บทเขาจะใส่ใจ เขาก็รักและใส่ใจจนคุณใจฟูเลยทีเดียว นะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินเนาะ อารมณ์รักง่ายหน่ายเร็ว อารมณ์ขี้เบื่อ พอให้เขาต้องจดจ่อทำอะไรนานๆน่ะ มันก็มีความเบื่อหน่าย มันก็มีความแบบ อยากทำมั่ง ไม่อยากทำมั่งนะคะ ให้คุณเข้าใจตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังว่ามันจะกลับมาแล้วดีขึ้น อย่างเช่นคุณรู้สึกว่าคุณต้องการให้เขาใส่ใจคุณตลอดเวลาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็คงจะทำให้คุณไม่ได้ แต่เขาจะทำเป็นพักๆ ทำตามอารมณ์ แต่ขอให้คุณเข้าใจก่อนว่า โอเคแหละ ถึงเขาจะเป็นแบบนี้ แต่เขาก็เจตนาดีที่อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากที่จะมีคุณนะ แล้วก็เขารู้สึก รักและหวงแหน รักและหวงแหนในตัวคุณ อันนี้คือสิ่งที่มันอยู่ข้างใน เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตลอดเวลาก็ได้ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่อารมณ์แบบแปรปรวนมามาหายหาย เดี๋ยวทำ เดี๋ยวไม่ทำ อะไรประมาณนี้นะ ขอขยายแล้วกันนะ ก็โอเคนะคะ สิบเหรียญ เขาก็จะกลับมาชัดเจนกับคุณเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าคุณอย่าไปทำให้เขาอึดอัด หรืออย่าไป พยายามที่จะควบคุมเขา เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ดื้อๆคนหนึ่งนะคะ และเขาชอบความแบบ feel feel แบบสบายๆนะคะ คือสิบเหรียญน่ะคุณน่ะคือตัวจริงแหละ แต่เก้าเหรียญกับไพ่เด็กถือดาบมีความอิสระนะ มีความไม่ชอบให้ใครบังคับ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะถูกควบคุมนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเท่าที่คุณคาดหวัง แต่ก็ถือว่าเขาก็ชัดเจนกับคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ